สวัสดีค่ะ อยู่กับนิชินิชานะคะ วันนี้หนูจะมาแกะกล่องคอสเพลย์แหละ นี่นะคะเป็นคอสครั้งที่2แล้วนะ แต่ว่ารอบที่แล้วอ่ะเราจะทำคลิปใช่ปะล่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำนะแต่จะขึ้นว่าคอสเป็นอะไร นี่ตัวนี้เลย ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะแยะไปหมดนะ เพราะเสียงตู้ปลาดังมาก ตรงนี้นะคะ แล้วเราจะมาแกะกันเลยว่าแบบว่าเป็นยังไง แกะความไม่มีคัตเตอร์แหละเนาะเฮ้ยมันสูงมาหน้าติดคอแล้วอะไม่รู้มันจะได้ยินไหมนะก็แบบว่าถ้าเป็นเลิกลักก็เดี๋ยวว่ากันนะคลิปแรกอะเนาะไปบ้างแต่ก็ไม่เคยมาพูดอย่างนี้นะ เอ๊ะ จะบ้งหรือเปล่า อะไรใส่ได้ เราอะไรนะพูดอะไรนะเนี่ยมันเป็นเรื่องละอ้าวนี่แกะนี้ ใช่ไหม
2 hours later.
เฮ้ยข้าวหายข้าวอยู่นี่นี่นะคะโอ้เห็นแค่นี้รู้ยังว่าเป็นอะไร เห็นแค่นี้รู้ไหมว่าเป็นอะไร เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ตัวที่เราคอนะคะก็คือน้อง Kanna kamui ค่ะ เมดมังกรตัวนี้เลยแหมน่ารักสินี่น่าฟังโอ้หัวฉันโอ้แล้วไปบีบทำไมเรานี่คืออะไรเอาออกมาก่อนเพราะกล่องมัน แฮมเรามาดูอะไรก่อนมาดูอะไรก่อนงั้นดูอันนี้ก่อนละกัน ดูพ็อปก่อนเนาะต้องอะไรค่ะนี่อ้วนล้นออกมาค่ะออกมา อะไรขนาด นะ นี่นะคะก็จะเป็นหางของน้อง ค่อยไปดัดเอาเนาะ ก็จะเป็นลวดแล้วก็เป็นอันนี้ว่าจะต้องไปติด เพิ่มใหม่เพราะแบบมัน ปิ้ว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 อย่างเงี้ย นี่นะก็จะเป็นขาวน้อง ก็ต้องไปติดกาวเพิ่มแหละเพราะว่ามัน ตรงนี้ ใส่ข้างนี้ น่ารักไหม ถ้าจะมองไปทางนี้มองหน้าตัวเองก็ไม่มองกล้อง <laughs> นะคะแล้วก็จะมีหางใส่หาง ใช่อันนี้ก็จะเป็นไอตัวพ็อปไอลูกๆตัวผมอ่ะ ถ้าเลิกทำตัวไม่ถูกอันนี้ก็เป็นคอร์สครั้งที่สองเองอ่ะมันเป็นแบบยังไงอ่ะ ต้องจะใส่เข้าไปในผมเราต้องยัดเข้าไป งานประณีตอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด6ลูกนะคะ ใส่ข้างละเอ้ยผมเข้าตา ข้างละ3อุ้ยถุงขาด อะไรแกะแล้วเอาไว้ฝั่งนี้ แกะแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บคืนก็ได้เอาใส่กล่องไว้ค่ะ ไม่ยอมตัด ใครทำอะไร นี่ค่ะเป็นวิกแต่ว่าเป็นวิกตัวนี้นะคะน่าจะยังไม่ได้เซ็ตใช่ไหมล่ะ วิกยังไม่ได้เซ็ตใดๆโอ้ หัวฟูมาก หน้ามาแล้วจะได้ต้องตัด นี่นะคะ หัวนั้น มันฟู น้องหัวฟูอ่ะ อย่าเรา เอา ลองมัดเข้า เรายังไม่ได้ซื้อเน็ตเลยอ่ะ รอบที่แล้วที่คอร์สคานาโกะก็ใช้ผมจิบโอ้ตายแล้วหน้าบ้านมาก โอ้ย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 ติดโอ้ยติดกำไร <laughs> นี่นะคะมันก็ยังจับไม่ดีเท่าไหร่เนาะก็ยังไม่ได้เซ็ตยังไม่อะไรเลย ก็แค่มัดเฉยๆแล้วก็ อันนี้ว่าจะแก้ตรงช่วงตรงนี้ด้วยเนาะ ก็แบบนี่เห็นไหมว่าไม่ได้เอาเน็ตเก็บผมเลยทั้งสิ้น แค่มัดขึ้นให้เอาหน้าม้าออกเฉยๆก็เป็น feel มันค่อยเซ็ตค่อยอะไร อีกทีเนาะ ดูสิพันกันแบบ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งแกะเมื่อกี้เลยก็ อานา <laughs> ดูเอ๋ออะ เราค่อยไป ทำนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะคะ ต่อไป ถอดวิกก่อนดีกว่ามันเอ๋ออะ กลับมาแล้ว ก็ มาดูตรงชุดกันต่อเลย เอาตรงไหนก่อน เอาตรง กระโปรงก่อนละกัน นี่เราซื้อไซส์ S มานะคะ เพราะว่าใส่ไม่ได้ ใส่ไซส์ M ไม่ได้เราเป็นคนผอมแหละ ผอมทิพย์ อ๋อ นี่น้อง ปึ๊บ เป็นปกอันนี้ก็จะเป็นชุดคลุมข้างนอกก็จะมีเชือก คลุม อย่างดี นะ นี่ก็จะเป็นกระโปรงก็เป็นแบบ อย่างเงี้ย เนาะ แล้วก็จะเป็นเสื้อ ดูเสื้อเป็นตาคันคันแท้ ก็ห้อยป้ายอยู่เลย เสื้อยังห้อยป้ายอยู่ มา ชึบชึบชึบ โบตรงนี้เป็นเข็มกลัดนะคะ โอ้ดังแก๊กเลยเมื่อกี้ นี่ แขนก็จะเป็นแบบนี้ feel แบบชมพูขาว น่ารักมุ้งมิ้งเนาะ ใช่อย่างนี้แล้วก็จะเป็นเสื้อคลุมข้างนอก มาคลุมทับอีกที นะ ไม่ได้ โอ้ นึกว่าพระอาทิตย์ ข้างหลังก็จะเป็นซิป ยาวหรือเปล่า ไม่ยาว ซิปแค่ ยาวแหละ ซิปถึงตรงนี้นะคะ ไม่สิซิปถึงตรงนี้ เห็นไหม แต่รูดสุดเลย รูดสุดเดี๋ยวสวยขึ้น ถูกตรงนี้แหละถูกแล้ว ชุดทั้งชุดก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอวันเราแต่งงานวันที่6แต่งงานแล้วนะ แต่งคอสงานวันที่6 6 6 6นะคะ มันจะเป็นงานวันที่5วันที่6เนาะ แต่ว่า ไปแค่วันที่6วันที่5มีแข่งเต้น นี่ก็เพิ่งซ้อมเสร็จแล้วก็กลับมา แกะกล่องเลย เย่รอบนี้ได้แกะแต่ก็ไม่รู้จะได้ตัดลงหรือเปล่า <laughs> นะคะก็เป็นทั้งหมดที่เราแกะไปเนาะแต่ว่า ไม่รู้ว่าวันงานจะได้ถ่ายวอล์กลงหรือเปล่า แต่ก็อยากถ่ายลงแหละ พยายามถ่ายลงนะ แบบว่า ฝากติดตามกันด้วยนะคะ งาน Beginning อะไรทุกอย่างอยู่ที่เซ็นทรัลโคราช น่าอยู่ชั้น4เนาะ เซ็นทรัลโคราช มีงานวันที่5วันที่6เลย 2 วัน วันแรกก็จะเป็นการประกวดคอสเพลย์แบบ การแสดงโชว์การแสดงอย่างเงี้ย ปิดน่าจะปิด สมัครสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็ วันที่6นะคะ เป็นประกวดคอสเพลย์นะคะ แต่ว่าเป็นเดินโชว์นะคะ แล้วเพลงก็จะเป็นของทางงาน เนาะ เป็นเพลงของทางงานมีให้ ปิด รับ สมัครหน้างานได้ค่ะ รับสมัครหน้างานแล้ว แล้วก็2วันนะคะ ก็จะมีโชว์เต้น cover จากวงจากทีมในโคราชเนาะ 2วันเลยแน่น มาเจอกันนะ หนูไปวันที่6 วันที่6เจอกัน จะพยายามถ่ายให้ได้นะคะ ถ้าไม่เขินคนข้างนอกนะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป เพิ่งลองอัดคลิปแบบนี้ ผิดพลาดยังไง ขออภัยค่ะ บ๊ายบาย